ตัดเกรดหลังเกม กาเซียพลาดแต่แคล้วคลาดรอดมาได้ สวัสดีครับสาวกอาซูคราน่าทุกท่านครับ วันนี้พบกันอีกแล้วนะครับ กับบอลเซโลนาครับ กับตัดเกรดหลังเกมครับ ซึ่งเป็นเกมลาลีกาสเปนครับ ที่เราต้องออกไปเยือนเรอัลโอเบโดครับ ซึ่งเป็นทีมเก่าแก่ครับ ก็อายุเกือบ100 ปีแล้วนะครับ ก็เป็นเกมที่เรียกได้ว่าเกือบตายครับผม เป็นเกมที่อาจจะดูไม่หนักนะครับ แต่พอดูในครึ่งเวลาแรกเนี่ยหนักเอาการเหมือนกันครับ เราไปดูที่ 11 ผู้เล่นตัวจริงกันก่อนดีกว่าครับ ผู้รักษาประตูครับโจนกาเซียครับ แบ็คขวาเป็นเอริกกาเซีย แบ็คซ้ายเป็นเคราดมาตินครับ เซนเตอร์แบ็กเนี่ยเป็นโรนัลอาราโคจับคู่กับคูบาซี่ครับสามประสานแดนกลางวันนี้เป็นเปรดี้คาซาโดและดานิโอโมครับสามประสานแดนหน้ามีมาคัสแรดฟอร์ด ราฟินญ่าและเฟรันตอเรสครับพอเริ่มเกมมาเนี่ยต้องบอกเลยครับว่าโอเบโดเนี่ยบีบเราค่อนข้างดีเลยครับ คือเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเข้าหนักแล้วก็กระชับพื้นที่ค่อนข้างไหวครับ โดยเฉพาะเปรดี้ครับ คือเขาไม่ได้วิ่งมั่วและเขาก็ไม่ได้เข้ามั่วนะครับโอเบโดเนี่ยเขาจะเล็งไปที่ผู้เล่นที่มีความสำคัญต่อการขึ้นเกมของ barcelona ครับ หลักๆเนี่ยมันเป็นเปรดี้นั่นแหละครับ ที่คอยขึ้นเกมและมี Impact กับทีมมากที่สุดครับ เวลาเปรดี้ได้บอลเนี่ยเขาจะเข้าชาร์จไวมากครับ ซึ่งนี่ก็ทำให้ barcelona เนี่ยมีการออกบอลที่ไม่ค่อย smooth มากนักครับ เพราะว่าโอ้โหเตะเปดี้แต่ละทีเข้าเปดี้แต่ละครั้งเนี่ยหนักพอสมควรนะครับ โอเบโดเนี่ยก็มีจังหวะที่ขึ้นเกมบุกมาเนี่ยก็เรียกได้ว่าเน้นบอลยาวเป็นหลักครับ ก็เล่นบอลน้อยจังหวะเนาะไม่มากจังหวะ เพราะว่าเขาไม่ต้องมาพิลิพิไลอะไรเหมือนเราเนาะเราเนี่ยต้องแบบโชว์ความสวยงามของ football อะไรอย่างนี้เนาะแต่ว่าโอเบโดเนี่ยพอพื้นที่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ทำได้ไม่ดีครับ พอจังหวะที่มันแทงหลุดมาก็ทำอะไรต่อไม่ได้เนาะพอเราตัดบอลแต่ก็กลายเป็นเรานี่แหละ ที่พอตัดบอลแล้ว เราก็ขึ้นเกมไปข้างหน้าเนี่ยได้บ้างไม่ได้บ้างครับ คือจังหวะที่มันได้เนี่ยต้องขอชื่นชมมาคัสแรดฟอร์ดนะในครึ่งเวลาแรกว่ามาคัสแรดฟอร์ดเนี่ยมี Impact กับเกมรุกของเราเนี่ยมากเลย คือแบบได้โยกได้ยิงได้จ่ายตลอดครับ ส่วนคนที่ทำให้เกมมันไม่ flow เนี่ยสำหรับผมเนี่ยมีมาร์คคาซาโดกับดานิโอโมครับ ไม่ว่าจะเป็นจังหวะ first touch หรือจังหวะพื้นที่สุดท้ายอะดานิโอโมอะเวลาจะออกบอลแต่ละครั้งหรือจังหวะจะสับไกลยิงเนี่ยในพื้นที่สุดท้ายมักทำได้ไม่ดีครับ คือ first touch วันนี้ก็แบบโอ้โห จับบอลกระเด้งกระดอนไกลเหลือเกินผิดฟอร์มไปอย่างมากเลยครับแล้วก็มาถึงจังหวะเจ้ากรรมครับนาทีที่32ครับ โจนกาเซียเนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างดีมาโดยตลอดครับแต่จังหวะนี้เขาพลาดเต็มๆครับคือออกมาตัดไอ้จังหวะตัดเนี่ยดีแล้วนะแต่ถ้าซาดขึ้นหน้าหรือจ่ายบอลได้ละเอียดกว่านี้เนี่ยจะดีมากเลยแต่จังหวะที่จ่ายไปเนี่ยมันเป็นจังหวะที่มาร์คคาซาโดก็ไม่ได้อยู่ในพื้นที่ที่พร้อมเล่น ก็เลยแบบ เสียบอลครับพอเสียบอลเนี่ยผู้เล่นของโอเบโดเนี่ย ก็ยิงเลยทันทีครับ เขาเลือกที่จะยิงทันทีแล้วน้ำหนักมันดีเหลือเกินครับ ลูกนี้ต้องชื่นชมเขาด้วยนะคนยิงน้ำหนักมันเป๊ะเลยครับ แล้วก็โจนกาเซียก็ต้องรับผิดชอบกับประตูนี้ไปด้วยเนาะเพราะว่านี่คือความผิดพลาดของเขาเต็มๆครับแต่ หลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเรียกได้ว่าไม่ผิดพลาดเลยก็ว่าได้นะครับโจนกาเซียเนี่ยทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลย หลังจากนั้นครับเราเนี่ยก็พยายามเข้าทำอยู่อย่างเสมอนะครับแต่การขึ้นเกมของเราวันนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะติดขัดพอสมควรครับแล้วก็หนึ่งเลยที่ต้องขอชื่นชมคือเอริกไบยี่ครับสกัดได้ดีมากพื้นที่สุดท้ายไม่ว่าจะเป็นใครสอดเข้าไปนะไม่ว่าจะเป็นเฟรันตอเลสเปรดี้ เขามักจะมาบล็อกมา สกัดลูกยิงลูกจ่ายเนี่ย ได้ตลอดเลยครับเอริกไบยี่ครับ คือวันนี้เราเนี่ยเจาะพยายามเจาะนะมาคาแรดฟอร์ดพยายามยิงไกลมาแบ็กเนี่ยสอดเข้าไปเพื่อจะ cut back กลับมาให้กองกลางยิงมันมีวิธีการเข้าทำค่อนข้างหลากหลายเลยครับวันนี้ครับ ทำได้ดีนะสำหรับผมว่ามันทำได้ดีนะแต่แค่ว่ามันไม่เป็นประตูเฟอร์รันตอเรสก็ยังมีจังหวะเก้งๆกังๆอยู่ครับส่วนราฟินญ่าวันนี้ drop มาก คือเขาถอยลงมาต่ำเพื่อแบบจ่ายบอลให้เพื่อนสวิตช์บอลเอยอะไรเอยอย่างเงี้ยแต่มันก็ดูแบบว่าไม่ได้มี Impact อะไรมากมายครับนอกจากไอ้จังหวะที่เขายิงชนเสาแล้วก็เพื่อนซ้ำอ่ะ อันนั้นน่ะคือได้ลุ้นที่สุดแล้วแต่พอเกมบุกเนี่ยเลี้ยงกินตัวก็ไม่ได้ถูกไหมครับ แล้วก็ วันนี้บุกไม่ได้ทางฝั่งขวาทางราฟินญ่าเนี่ยก็กลายเป็นว่าเอริกกาเซียเนี่ยต้องวิ่งสอดไปเพื่อสร้างมิติเกมลุกทางฝั่งขวาแทนนะครับประมาณนี้ในครึ่งเวลาแรกครับก็มีจ่ายบอล พลาดอย่างที่บอกครับมาร์คคาซาโดดานิโอโมเนี่ยพลาดบ่อยครับ ก็จบครึ่งเวลาแรกไปครับและพอครึ่งเวลาหลังเนี่ยก็เปลี่ยนคาซาโดออกจริงๆครับเอาแฟรงกี้เดอยองลงมา แล้วพอแฟรงกี้เดอยองลงมาเนี่ย Impact กับเกมทันทีนะครับเพราะว่าการจ่ายบอลหรือการเคลื่อนที่ในแดนกลางเนี่ยเสียบอลยากขึ้นครับมีเดอยองคอยประคองเปดี้เปดี้คอยประคองเดยองสลับกันไปอย่างเงี้ย ค่อนข้าง perfect เลย เราถ่ายบอลไปซ้ายขวาง่ายขึ้นครับหลังจากการที่มีแฟรงกี้เดอยองเปลี่ยนมาคนเดียวเท่านั้นเองครับ พอรูปเกมมันเริ่มดีขึ้นนะครับก็มาได้ประตูครับเรามาได้ประตูจากจังหวะเติมสูงของโรนัลด์ อาราโคทางฝั่งซ้ายครับโรนัลด์ อาราโคเนี่ยปาดเข้าในเลยครับพอปาดเข้าในเนี่ยเฟรานตอเรสครับ จิ้มบอลเนี่ยเกือบเข้าประตูครับบอลเนี่ยมันมีท่าทีจะเข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้ามันกิ้งช้าๆแล้วก็เอริกาเซียเนี่ยซ้ำไปครับจบไปเลยครับ1-1ครับเรียกได้ว่าเรากลับมา comeback เลยครับพอเรา comeback เนี่ยเราก็เริ่มเล่นดีขึ้นเรื่อยๆครับตามสไตล์ของเราครับบวกกับว่าโมเมนตัมเนี่ยพอมันมาฝั่งเราเนี่ยผู้เล่นของโอเบโดเนี่ยก็เริ่มลวนกันเล็กน้อยครับเรียกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าเขาเนี่ยก็ยังมี play ที่ดีของเขาอยู่บ้างนะในการสวนกลับอะไรเนี่ยก็ทำได้ดีครับ เอริกไบยี่เนี่ยก็ยังคงเล่นได้ดีนะจนถึง การเสียประตูลูกที่1อ่ะก็ยังทำได้ค่อนข้างโอเคอยู่นะ หลังจากนั้นนะครับเราถอดราฟินญ่าและส่งโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ลงมาครับ แปลกเหมือนกันเว้ยสำหรับผมตอนแรกผมคิดว่าเลวานเนี่ยอาจจะไม่เหมาะกับเกมแบบนี้ที่มันตื้อๆตันๆนะเพราะว่าเลวานค่อนข้างที่จะ ช้าแล้วก็เก็บบอลกับตัวไว้ไม่ค่อยได้ช่วงหลังเนี่ยแต่วันนี้ พอเลวานลงมาแม่งมี Impact กับเกมเฉยเลยแล้วก็สร้าง มิติเกมรุกได้มากขึ้นครับมากกว่าตอนที่เฟรันยืนหน้าเป้าด้วยซ้ำเนาะนาทีที่69ครับจังหวะนี้ครับแฟรงกี้เดยองครับโอ้โหตักบอลแบบโอ้โหน้ำหนักชั่งมาเมื่อเช้าครับบอลเนี่ยเข้าหัวโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้แบบปึ้งครับทิศทางแม่ง พอดีครับ พอดีเลยอะครับเอริกไบยี่เนี่ยมาสกัดไม่ทันนะครับอยู่ข้างหลังโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้ครับลูกนี้ก็ทำให้ barcelona ขึ้นนำ2-1ครับและหลังจากนั้นเนี่ยโอ้โหเราก็มีการขยับขยายนะครับถอดเคราร์ดมาตินครับเอาชูนกุนเด้ลงมาแทนครับชูนกุนเด้เนี่ยพอ ลงมาเนี่ยไปเล่นทางขวาครับแล้วก็โยกเอริกาเซียไปทางฝั่งซ้ายครับ และหลังจากนั้นครับเราก็โหมบุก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 ครับจนมาได้ประตูครับส่งท้ายในช่วง90 นาทีนี่แหละมั้ง มาคัสแรดฟอร์ดครับเปิดมุมครับโอ้โหเข้าหัวพี่ยักษ์ครับ ปึ้งครับ3-1ครับเรียกได้ว่า ปิดประตูแพ้ไปเลยครับตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นก็ส่งมาร์คเบอร์นาลกับคิสเตนเซนลงมาครับแต่ก็ไม่ได้มีผลอะไรกับเกมมากครับ เรียกได้ว่าไม่มีผลเลยดีกว่าครับ ก็จบลงไปที่3-1นั่นแหละครับผมว่าเกมวันนี้นะมีข้อผิดพลาดเยอะโดยเฉพาะ ลูกที่เราเสียประตูแต่ มันก็ไม่ได้ทำให้คุณค่าของโจนกาเซียที่ทำมาเนี่ยด้อยลงไปเลยนะ เพราะว่าเขาเนี่ยก็ทำได้ดีรับผิดชอบกับหน้าที่ของตัวเองได้ดีเลย ส่วนรายละเอียดเล็กน้อยในการจ่ายบอลพลาดของพวกกองกลางเนี่ย อันเนี้ยก็ต้องมองเป็น job job ไป วันนี้ดานิโอโม drop ราฟินญ่า drop มาคาซาโด drop อันเนี้ย3คนเนี้ยที่ผมเห็นเลยว่ามัน drop แบบชัดเจน แต่นอกนั้นเนี่ยก็ทรงๆอ่ะ นัดต่อไปเจอโซเซดัดต่อไปเจอปารีสเป็นแบบนี้ไม่ได้แล้ว เพราะฉะนั้นเราต้องละเอียดเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ถ้าเรายังอยากลุ้นแชมป์อยู่ครับ ไม่ว่าจะรายการใดก็ตามครับ สำหรับวันนี้ตัดเกรดหลังเกมก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราหน่อยนะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนครับ กราเซีย